มาเจอกันนะครับ งวดที่แล้วก็ คือสี่จวดจาดกันนะครับสำหรับแนวทาง เราเนาะนะ ตั้งแต่วันศุกร์และก็วันจันทร์ นะสองมือติดและมื้อนี้วันพุธนะครับ เมื่อวัน ที่ผ่านมาวันน่าจะเป็นวันจันทร์อาจารย์ให้2เนาะพี่น้อง น่าจะเป็นออก292เนาะ92ล่าง นะครับ อาจารย์ให้ไป29นะวิ่งรูดหรือจะเจาะกระไดคือกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของมือวันศุกร์ก่อนก็เป็นตัวกลับคือกัน <laughs> ให้วิ่งรูด1 1 3ก็ไปออก31นะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็ ไม่กลับโอ้ย การจะเล่น ก็แนะนำอยู่ตลอดเลยพี่น้องให้รูดเอาเด้อนะ19ประตูบน19ประตูล่างมันสิกลับให้พร้อมหรือจะเล่นตัวเจาะกะได้คือกันแต่ต้องกลับ เนาะเพื่อความชัวร์แน่นอนนะครับ นิเชอิบายนะครับประมาณนี้ไปไว้นิดนึงเด้อนะครับ วิ่งรูด3นะครับวิ่งรูด3นะครับเน้นที่34 034 30 40และ034นะเม็ดเดียว034นิเชอิบาย นะ มันสีมา ระหว่าง3และ4ผูกมัดนะครับเพราะค่ามันเปิดลบถ้าเปิดลบมันจะเป็นไปได้4และ3แล้วพี่น้อง หลุดได้2ตัวทั้ง4ทั้ง3นะ ต่อไปมานอยลาวเด้อนะครับฮานอยลาว ฮานอยลาว ก็ได้ไม่ค่อยได้ลงเพจ นะครับจะลงเฉพาะวันไหนที่มีหวยลาวเพราะ มันปิดกันนะครับปิดการมองเห็นแล้วก็ มันสิโดนบล็อกนะครับบ่ได้จับโทรศัพท์แล้วมันก็จะ บ่ได้แย่งตู้แย่งไปเนี่ยมันบอกเข้าแม่พี่น้องว่าผิดกฎชุมชนนะ การลงไฟภาพให้บ่ได้นะครับเพราะนั้น กะเวลาอาจารย์ลงคำว่าตำรวมรสเด็ดหรือตำหรือเมนูตำ ก็ให้เบิ่งไต่คอมเมนต์ไต่โพสเอาเด้อนะครับนะจะลงแบบนี้นะครับ อาจารย์ไปนั่งทำอะไรคะเอา ก็มาไล่ให้หุ่นเจ้านี่แหละ กันบ่ไล่ก็สิไปเห็น <laughs> แสดงว่าเพิ่งเข้ามาเนาะอาจารย์มาธุระนะครับมาเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลนี่เนี่ย สิไปนั่งอยุไส หรือให้กลับบ้านก่อนกะสิหวยออกพุ่นแล้วจังสิได้ให้เนาะ <laughs> ครับอาจารย์กลับไปถึงบ้านมันก็เย็นๆแล้วก็ไม่ทันฮานอยเรา เนาะ จะนั่งทำอะไรก็มานั่งไลฟ์สดให้ มุเจ้านี่แหละ <laughs> มือสิว่าเอาเศร้าสนอสัน นะปวดแข้งปวดขาเดี๋ยวมือจับโทรศัพท์นี่เนี่ยว่าได้มีไม้มาพร้อม <laughs> ก็มาไล่ให้มูเจ้านี่แหม เงือสิบ่ไล่ก็บ่เห็นเด้สัน นะครับ ปวดแขนสลับกันสลับมาจับโทรศัพท์มือเดียวแล้วก็ ว่าสิไล่สิแช่กับโทรศัพท์โดนบล็อกซ้ำเนี่ย นะครับ มันขึ้นหมวด Talkback นี่นี่ หมวด Talkback มันโชว์อยู่นี่ จับโทรศัพท์มือเดียวมือนี่ก็จับโทรศัพท์ไล่บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ กดจับผิดข้าง
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น
เนี่ย
38%
หมวด
หากต้องการปรับระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ ให้ใช้นิ้วกดหน้าจอค้างไว้แล้วกดปุ่มเพิ่มหรือลดระดับเสียง
เนี่ยภายใน 3 วินาทีไหมเอากดประทันแล้วเนาะ
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น 90
กดปุ่ม ปรับระดับเสียงทั้งสองข้าง เป็นเวลา3 วิ โอ้ยปฏิไปกดท่านเนาะ
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น 100% เล่นเพลงปิดหน้าจอ
อ่ะน้อยนะพี่น้องหรือสิบ่เอา เว้าถูก <laughs> เว้าถูกเนาะว่าซั่นก็เว้าถูกเพิ่นถามมาเป็นนั่งทำอะไรว่าซั่น แต่มานั่งไล่ แนวทางให้หมู่เจ้านี่ละมันสิบ่เอา นี่มานั่งอยู่เนี่ยอยู่สวนหย่อมเนี่ยผู้ใดก็เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งมาเฮ็ดอีหยังเนาะคือว่า เนี่ย ใครอยู่เที่ยวโรงพยาบาลรัตนะก็สิฮู้อยู่ดอก <laughs> มองถนนสิไปลงจอดรถก็มีหม่องเดียวนี่แหละพี่น้องว่าสิไปไล่ในรถมันก็ แดดนะสถานที่จอดรถบ่มี คนหลายนะ ว่าบ่มีก็คือมันมีอยู่แต่ว่า ไม่เพียงพอนะสถานที่อาจไม่เพียงพอในการจอด จะไปจอดด้านหน้านะครับ <laughs> เพิ่นก็มาไล่ว่าให้จอด เมื่อวานจอดได้อยู่ เมื่อวานก็มาเยี่ยมเพิ่น ก็มาเยี่ยม นะครับ ก็เลยบ่มีเวลาได้ไปกาฬสินธุ์ก็มาเยี่ยม นะ คนป่วยจาก พี่น้องนะครับ เอา ฮานอยเด้อพี่น้องเนี่ยจะได้ไป เร็วๆเดี๋ยวปวดแข้งปวดขากันเดี๋ยวสัญญาณอาจจะ บ่เสถียรนะครับพิมพ์น้อยพิมพ์ลาวนะครับพิมพ์น้อยพิมพ์ลาวจะได้ ไปให้ธกส.กับรัฐบาลนะครับ ปวดแขน นะ สลับมือเปิดฮะ ไปเร็วนิดนึงเด้อนะครับน้อยวันนี้นะครับเป็นวิ่งรูดเปียด เน้น85 86นะครับ785ได้986ก็จะว่าบ่เห็นบ่เห็นแหมพี่น้องว่าไม่เห็นไม่เห็น ก็เลยมาไล่ให้แล้วบ่เห็นกันก็แล้ว เด้อ เพราะว่าในห้องแนวทางอาจารย์ก็ยังว่าให้จะให้ก็คือบ่ายสอง ต้องไปแก้ไขโทรศัพท์ก่อนทีเนี้ย เพราะว่าเครื่องที่โดนบล็อกอะ มันเข้าห้องแนวทางว่าได้เพราะว่าต้องไปแก้ไขไอ้ TalkBack
ล็อกหน้าจอ นิตยสารหน้าจอล็อก การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่ะต่อไปลาวนะครับผู้ใดๆเนี่ยเล่างวดปีกี้ ใครไม่กลับ <laughs> บางคนก็ไม่กลับตับแตก เนาะทางที่ดีเนาะ
หน้าจอ
ทางที่ดีก็รูดเอาพี่น้องรูดนะมันออกตัวกลับมาสองงวด งวดวันที่ศุกร์วันศุกร์ นะครับ ให้29มันออก92แล้วก็วันจันทร์ให้13มันออก31เนาะ นะงวดนี้มันสิกลับบ่ล่ะ <laughs> วันจันทร์เนี่ยให้2เนาะนะจำผิดเด้นี่ ให้2 29มันออก92วันศุกร์ ให้13มันออก31นะครับ อ่ะลาวนะครับของมือนี้นะครับ วันที่14เด้อ เอา จะลงจับลบ นะครับมันเป็น ทะเบียนรถของอาจารย์ด้วยเด้อนะครับ789 978นะครับวิ่งรูด7นะครับปึง นะครับรูดเอาชัวร์ที่สุด นะครับชัวร์ที่สุดคือรูด แล้วก็เน้นตัวที่อาจารย์เน้นเนี่ยนะคือที่เบิ่งออกนะครับก็คือ7887และ9779เด้อนะดูเลขชุด4ตัวนั่นแหละ นะสังเกตเลขตัวเน้นดูเลข4ตัวหรือเลข3ตัว นะ3ตัวหางเดียว978เห็นบ่บัดนี้ ปวดแขน เดี๋ยวจะเท้าความ เลขวิ่งก่อนเนาะนะไปเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อพี่น้อง <laughs> แต่จะย้อนให้คืองวดเดียวคืองวดที่ผ่านมานะ เพราะว่าในรอบปีเนี่ยมันเข่าดีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ให้ วันที่1นะครับวันที่1นะ 1 เดือน 8หรือ 1 สิงหานะวิ่ง ตัวเด่น1และ6นะผลที่ออกก็41บน นะครับแล้วก็46ล่างมาทั้งบนทั้งล่าง ไอ้งวดนี้นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง อาจารย์ให้ไป0และ4 0และ4นะ คืออย่างเนาะ คุณอะไรเนี่ย ธกส.นะครับ ของวันที่16นะก็คือ วิ่งรูด7นะครับเน้นไปที่74 72นะครับ174และ472อันนี้คือธกส.เด้อ ผมก็อยู่โรงพยาบาลใดละยังออกมาหาอาจารย์ก็พออยู่เด้อ นะ มันมี ที่จะเป็นที่จอดรถไหม หน้าห้องน้ำนั่นข้างห้องน้ำ คุณสุนทร อยู่โรงพยาบาลใดล่ะโรงพยาบาลนี้บ่ <laughs> ไม่เห็นก็จะเห็นอาจารย์นั่งอยู่ข้างกกบักเผากกบักหมากเพิ่นว่า อยู่สวนยอมเลย ธกส.ให้แล้วต่อไปรัฐบาลนะครับ อาจารย์ ให้ไปหลายหลายครั้งก็ นะครับน่าจะจำได้นะครับอาจารย์เน้นไปอยู่ที่ ชุด3ตัวเด้อพี่น้องนะ ชุด3ตัวก็มี01 03และ47แต่อาจารย์ชอบชุดกลางเด้อชุดกลางของเลข3ตัวก็เบิ่งเอา เพราะว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไปวัดไผ่วัฒนาวัดหลวงปู่สวง ดีมากไปบนบานศาลเกล้าแล้วพี่น้อง เพราะไปทุกครั้งจะถูกทุกเทียไปปีละครั้ง นะก็ได้ตัวเดียวกันนั่นแหละตัวนั่นแหละนะตัวเลข3ตัวเด้อ ที่2ของชุดใบฟ้า นะครับอยากได้นี้ใบอาจารย์ให้ไปแล้วได้นี้ใบให้ยังล่ะ อาจารย์ให้ไปแล้วนี้ใบ ให้3วิ่งรูด3 0 3 4นะมี3 0 3 4แล้วก็40เนาะตัวเจาะ เลข3ตัวก็0 3 4รอเล่าค่ะเอาให้ไปหมดแล้วได้ละ <laughs> ฮอดรัฐบาลแล้ว ประมาณนี้พี่น้องนะเพราะว่า